ใบเฟิร์นพูดแล้วหลังโดนโยงเป็นนางเอกเทกองเพราะอยากอยู่กับคู่จิ้น นางเอกคนดังใบเฟิร์นพิมชนก ออกมาชี้แจงกรณีกระแสข่าวลือถูกจับโยงชี้เป้าว่า เป็นนางเอกสาวเทคิวกองถ่ายกองหนึ่ง เพื่อมาให้เวลากับอีกกองเพราะอยากใช้เวลาทำงานกับคู่จิ้น จากเพจดังเจ๊มอย108 ที่บอกรายละเอียดไว้ว่า ถึงนางเอกงานซุปรายหนึ่ง ตอนนี้มีทีมงานเรียกร้อง ขอคิวถ่ายงานให้จบ ยืดเยื้อคิวมาก่อนจะล็อกดาวน์จนตอนนี้เขาเลิกล็อกดาวน์ถ่ายงานได้แล้วก็ยังไม่ได้คิวนางเอกเลยปลอมัวแต่ไปเทคิวให้กองที่มีคู่จิ้น อีกทีมหนึ่งเขาก็น้อยใจแหละแม่ และยังมีอีกโพสต์หนึ่งโดยระบุข้อความว่า อาจจะติดช่วงโควิดอยู่ แต่ถ้านางเทมาตั้งแค่ยังไม่ล็อกดาวน์อันนี้ก็น่าจะติดผู้ชายถูกแล้วฮ่าฮ่าแต่ดาราทุกคนมีสิทธิ์เลือกรับงานแหละ ไม่ได้เข้าข้าง แต่ชอบปลอคอมเมนต์กันดีๆ ช่วงโควิดสารขี้เกียจเจอพวกเธอ แผบๆโดยใบเฟิร์นชี้แจงถึงประเด็นที่โดนโยงระบุว่า งงมากที่โดนโยงแต่ไม่โกรธไม่ได้ซีเรียสเพราะไม่ใช่ตนแน่นอน เนื่องจากคิวการทำงานจะถูกจัดไว้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว จะมาเทคิวคงเป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องกระแสคนจับจิ้นนายณภัทรไม่หยุด ยอมรับสนิทกันมากเกินไปจนมองไม่เห็นแววการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นอย่างอื่น ส่วนกับม้าจุฑาวุฒิก็ซี้กันเกินไปชนิดรู้ไส้รู้พุง และอาจจะเพราะเรามีเคมีที่เข้ากันดีกับเพื่อนผู้ชาย ตอนนี้เลยโสดสนิทไม่มีคนมาจีบเลย